ทวดกลาย ตำนานเทพเจ้าแห่งสายน้ำผู้ดูแลปกปักรักษาสายน้ำที่เปรียบประดุจเส้นเลือดที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตสองฟากฝั่งลำน้ำกลาย ตั้งแต่ต้นน้ำเทือกเขาหลวง เรื่อยมาจนถึงปากน้ำกลาย และเป็นประจำทุกปี ผู้มีความศรัทธา ความเชื่อ จะหลั่งไหลเข้ามาณบ้านบางสารตำบลกลาย เพื่อร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้ ถึงเวลาฤกษ์งาม ยามดี ขอเชิญทุกท่าน ติดตามชม พิธีกรรมโบราณ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เชื้อพ่อท่านกลาย